ต้อนรับยินดีทุกคนเข้าสู่อีเวนต์แห่งการ เสียตังค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับแฟนยายบะ แล้วก็แฟนเกม ROV นะครับ กับการ collaboration ของ Kimetsu no yaiba กับ Realm of Valor นะครับ Arena of Valor นั่นเองกับสกินทันจิโร่ซึ่งมาใน ลอตเตอรี่อันชั่วร้ายอีกครั้งนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 2 นะครับ หลังจากที่ผมได้หันหน้าเข้าสู่วิถีแห่งการเป็น weeb เบียว โอตาคุ เปรี้ยวอะไรก็ตามแต่นะฮะ ที่เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมเสียตังค์ให้กับ ผลงานอนิเมะที่ผมรักนะครับผม กับทันจิโร่ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะ อันนี้ผมก็เสียตังค์ไปเติมคูปอง 5,000 ปองนะครับ ก็ประมาณ 4,000 บาท อาจจะไม่เยอะสำหรับบางคนนะครับ แต่สำหรับผมคือ ก็เอาเรื่องเลยนะ 4,000 เนี่ย ผมคิดว่าผมจะไม่ดวงซวยถึงขนาดจะต้องไปเติมเพิ่มนะฮะ ก็ขอให้ภาวนาให้ผมได้ น้ำเต้าใหญ่นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เกมนี้มันไม่มีบุญอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของ RNG ระบบคอมพิวเตอร์อัลกอริทึมบ้าบอคอแตกนะครับ เรา สวดมนต์ไปก็ไม่ช่วยอะไร กดกันเลย อันนี้ผมมีประวัติมีอยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ สินทรัพย์ทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ จะเหลือให้น้องเนจังไหมเนี่ย10 ปองไป เย่ มันก็อย่างนั้นนะครับ มันก็ถ้าหลอกให้เราดีใจเล่นนะครับ เรียกอัตโนมัติ โอเคครับ โห279แล้วเหรอ อีก4อัน โอ้ย เฮ้ยสองอันผมดูมาเยอะแล้ว ใครๆก็ได้กัน โอ้2อันอะ เดี๋ยวมันจะยากท้ายๆครับ เราก็จะสิ้นหวังกันตอนนั้นนะ อย่าประมาทไป อย่าชะล่าใจไป โอเค ขอน้ำเต้าใหญ่เลยได้ไหม ไวๆเลย ไม่ต้องครงไม่ต้องคลุย ที่รักผมเป็นแฟนยายบะเลยนะ นี่ 4,000 ผมเอาไปซื้อบูเรยายบะ บูเรได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ของซีซั่น2นะ แต่ผมเลือกที่จะเอามาเติมเกมนะครับ เอาวีเห็นค่าผมหน่อยนะ เห็นกับความ สปิริตอะสปิริตแฟนยายบะ คนหนึ่งคนนี้ น้ำเต้าใหญ่ดิ ให้สะใจมันต้องน้ำเต้าใหญ่ลูกเอ้ย น้ำเต้าใหญ่ เซนจูชูมิซึโนะโคคิว เราต้องสูดปอดเหมือนที่ทันจิโร่บอกเลยครับ ผมว่านี่ไม่ใช่แล้วผมเนี่ย สูดแบบนี้ผมว่ามันน่าจะซีซาร์ผงอะไรบางอย่างนะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นตุตุนะ กลิ่นตุตุ nice come on why この匂いだこの匂い匂いแห่งเกลือ มันคือกลิ่นของเกลือนั่นเอง โอ้โห เฮ้ย ไม่จริงนะ อย่าล้อเล่นนะ เนี่ยนะครับความทรหดมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ ผมกดได้อีก10รอบเองนะเฮ้ย ถามจริง มาเถอะ สดชื่นไป น้ำเต้าใหญ่ <coughs> ก็จะประมาณนี้แหละครับตอนนี้เริ่มเสียวๆแล้วนะว่าต้องไปเติมเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย No why dude come on come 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 ไม่เหลือให้เนจังแน่เลยอ๋อตายแล้ว กลิ่นแห่งเกลือ โคโนนิโอยดะ อันเดียวเฮ้ยน้ำเต้าใหญ่ก็ไม่ได้เลยเหรอ ผมมันดวงสวยขนาดไหนวะกับระบบ IG เนี่ย เริ่มมนๆที่ท้องนะครับท้องไส้รู้สึกปั่นป่วน มันรู้สึกไม่ค่อยสบายยังไงก็ไม่รู้สิ Come on อันเดียวอันเดียวทันจิโร่คุง ทันจิโร่คุง Hey Why dude เฮ้ย ฉันก็จะเอาตังค์ไปซื้อบูเล อันนี้มา ค่ำ loading ว่ะ อ๋อ loading ก็เชื่อใจไม่ได้ครับ เฮ้ย อีกไม่กี่แล้วนะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะ ผมจะเสียในระดับที่เยอะที่สุดเลยเหรอวะ จากสถิติ รสชาติแห่งความเค็ม โอ้ยท้องไส้ โอเค เหลือ422นะครับ ก็ใช้ไปประมาณ 4,700 นะฮะผมปอง โอ้ไม่เหลือไอเนจังเลยเหรอ ผมไปสุ่มเนจังดีไหมเนี่ย วันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย รุยได้ทันจิโร่คุงแล้ว เย่ คุณได้ skin สุดแร นี่ผมไม่เคยเติม collabo อนิเมะเรื่องไหนนะครับ Sword Art ผมก็ปล่อยผ่านนะ Bleach ผมก็ปล่อยผ่านนะ นี่ทำไมดักจริงอันเนี้ย แต่ ROV มันจะปิดเกมเมื่อไหร่วะ <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หยานนะครับ หยานทันจิโร่ อันนี้บอกว่าเลยนะครับว่าผมยังไม่ได้เล่นหยานเลยครับ ยังไม่ได้ลองตัวหรือว่าแตะต้องอะไรกับตัวมันเลย ตั้งแต่ที่แจกมาตั้งแต่ต้นเดือน เป็นอะไรที่แย่มาก <laughs> นะครับ ก็หลังจากนี้คาดว่าคงจะได้เล่นหนักๆแล้วนะครับสำหรับหยานหรือเรียกว่าทันจิโร่คงดีนะครับ คงไม่มีใครเรียกว่าหยานอีกต่อไปแล้ว คงไม่มีใครเรียกว่าหยานอีกต่อไปแล้วนะฮะสวยๆงดงามนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแอนิเมชันมันไม่มีฮิโนคามิคากุระด้วยนะครับ แปลก เหมือนในเซิร์ฟ beta อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารอรอบ2กันแน่นะครับสำหรับการ co กับยายปะไปลองเสี่ยงดวงกันดีกว่าไหมครับ กับ เนจัง นะไหนๆคนพี่ก็มาแล้ว คาดว่าคุณน้องก็ต้องมาด้วยสินะครับผม ถึงจะได้เป็น Family ของเรา ก็ว่าผมมีอยู่ 400 คูปองนะครับ ภาวนาให้เนจังออกมาโดยเร็ว แค่ 9 คูปองเอง เบาๆนะครับ ขนหน้าแข้งไม่ร่วง กดไปขำๆ มาถ้าผมติ๊กไม่ได้วะ ฮ่า เกลือนะครับ กดเท่าที่ไหว ไหนมายัง เฮ้ย ไม่ต้องถาม เนี่ยจัง สร้างปาฏิหาริย์หน่อย มันเคยมีปรากฏการณ์ไหมครับ กับสตรีมเมอร์ที่ไหนที่กดแล้ว ครั้งสองครั้งออก ฮะ ข้อเสนอพิเศษ3ครั้ง โอ้ น่าสนใจนะ สั่นแล้ว มาเลยเนะจัง เฮ้ย ผมว่าผมหมดแน่ๆเลยว่ะ เริ่มเยอะไปแล้ว จะไปต่อหรือพอแค่นี้นี่ <laughs> ไอ้ยา นี่กดแป๊บเดียว200คูปองแล้วนะ ให้ตายเถอะ ทำไมเราไม่ดูอะไรเลย เอาไว้โครอบ2แล้วกันนะครับ ถือว่าตอนนี้ยังไม่มีดวงนะ ผมว่ายายบาทต้องมีโครอบ2กับ RV อีกรอบ ประมาณสัก ครึ่งปีปีหนึ่งได้นะฮะ คงจะมาพร้อมกับเซนิสึแล้วก็อิโนสเกะด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ พอแค่นี้แหละ นั่นนะครับคือ การ วีฟนะครับ เสียตังค์เติมเกมเป็นพันนะครับ เพื่อแลกกับ โมเดล อย่าหาทำตามนะครับผม เก็บเงินของคุณ ไปซื้อบูเลดีกว่า <laughs> หยอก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 พูดเล่น เริ่มต้นที่9คูปอง แต่จะไปจบที่เป็นหมื่นนะครับ